อันนี้คือถุงช้อปปิ้งจากร้าน Sailor Moon Store นะคะ ที่มีมูลค่า หนึ่งหมื่น เยนนะคะ ก็มาดูกันว่าในงบ หนึ่งหมื่น เยนนั้นทรายได้ซื้ออะไรมาบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวลองมาเปิดถุงกันเลยดีกว่าสวัสดีค่ะ Sai thirty Degree Channel กลับมาในลุคของ Black Lady อีกแล้วนะคะได้จะมารีวิวเมคอัพ แต่ว่าทรายจะมารีวิว unboxing หรือเปิดถุงจากร้าน Sailor Moon Store ที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ เมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้ไปท่องเที่ยวกันที่ญี่ปุ่น แล้วก็ได้ไปแวะที่ร้าน Sailor Moon Store ที่สาขา harajuku นะคะ ซึ่งเป็นสาขาใหญ่เลยนะคะ อยู่ในห้างที่ติดกับสถานีรถไฟฟ้า harajuku นั่นเองก็เดี๋ยวมีคลิปมาเปิดให้ดูนะคะ ว่าบรรยากาศของตัวร้านเนี่ยมีอะไรมีสินค้าอะไรวางขายบ้างนะ ก็จะมาเริ่มเปิดดูของในถุงกันเลยนะคะว่าสินค้าทั้งหมด หนึ่งหมื่น เยนจากร้าน Sailor Moon Store นั้นจะมีอะไรบ้างเนาะเราจะสามารถซื้ออะไรมาได้บ้างนะคะ ก็ทรายซื้ออันที่ทรายน่าจะได้เอามาใช้งานนะทรายเน้นการใช้งานเป็นหลักนะคะ ไฮไลท์เลยนะคะของการไป Sailor Moon Store ครั้งนี้นะคะก็คือมันเป็น lipstick นะคะรุ่น Limited Edition นะคะ Miracle Romance Jewel Root Black Lady นะคะอ่ามันจะเป็นคู่กันนะคะกับเจ้าหญิง Serenity นะคะแล้วก็ Black Lady เป็นสองสีออกมานะคะซึ่งตัวนี้เป็นซีรีส์ที่ยังไม่มีในไทยนะคะราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อย เยนนะคะก็ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณแท่งละ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนั่นเองนะคะอ่ามาเปิดกล่องดูกันเลย สวยงามอลังการนะคะอ่าคือเป็นลักษณะของ อ่าอะคริลิกนะคะสีโปร่งแสงหน่อยนะคะ อย่างนี้เป็นรูปชุดของ Black Lady นั่นเองเนาะแล้วก็อ่าเปิดมานะคะตัวแท่ง lipstick เนี่ยจะค่อนข้างเป็นไซส์ค่อนข้างเล็กนะคะเล็กกว่าปกติทั่วไปนะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสีของตัว lipstick นั่นเองเป็นสีแดงเข้มนะคะแบบ แบบที่ริมฝีปากของ Black Lady นั่นเองนะคะอันนี้ confirm เลยว่าเป็นสี lipstick ที่สีเข้มที่สุดแล้วนะคะในซีรีส์เครื่องสำอางของ Miracle Romance ของ Clear Beauty นั่นเองนะคะ โอเคค่ะต่อไปอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นหมวดเครื่องสำอางเหมือนกันนะคะก็คือ lipstick เหมือนกันก็คือตัวนี้เลย นี่ นะคะก็เป็นตัวลิปนะคะตัวนี้จะเป็นรุ่น Spiral Heart Moon Rod Lip Cream เนาะนะในไทยยังไม่เคยเห็นลายนี้มาก่อนเลยเพราะฉะนั้นก็คือไซก็เลยเก็บตัวนี้มาเพื่อที่จะมาสะสมเข้าคอลเลกชันนี้ให้ครบของทรายนั่นเองนะนี่จะเป็นสี strawberry pink นะคะซึ่งในคอลเลกชันของทรายเนี่ยทรายก็พยายามเก็บให้สีมันไม่เหมือนกันนะอาจจะเห็นได้เลยว่าคือเนี่ยทรายเน้นซื้อมาสะสมด้วยแล้วใช้งานด้วยจะเห็นได้ว่าคาถาเซเลอร์มูนทั้งสามรุ่นของทรายนะคะอันนี้เป็นสีชมพูอ่อนละเลื่อละเลื่ออันนี้จะเป็นสี strawberry pink อันนี้จะเป็น red cherry นะคะชมพูแบบ transparent นิดนึงก็คือว่าชมพูโปร่งใสนะคะละเลื่อละเลื่อให้ปากดูสุขภาพดีนั่นเองกลิ่นก็ หอมแบบ fruity fruity สตรอเบอรี่นะคะไปซื้อที่ญี่ปุ่นในราคา ประมาณพันเยนนะคะ ตัวนี้ก็ตกประมาณสามร้อยบาทนะคะ ซึ่งถูกกว่าในไทยนะคะ ในไทยเนี่ยตัวลิปตัวนี้จะขายอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะก็จะเป็นหมวดของเครื่องใช้นะคะ เป็นชุดช้อนส้อมนะคะ ช้อนส้อมเป็นแบบรูปช้อนสีทองนะคะ เจ้าชายอันเดเมียนนะคะ กับเจ้าหญิงเซเรนิตี้นั่นเองเป็นคู่กันเนาะ สวยงามมากๆเลยดูดีมากๆนะคะ ตัวนี้ทรายจำไม่ค่อยได้แล้วว่าราคามันประมาณเท่าไหร่ แต่ว่ามันราคาไม่ถึงไม่ถึงห้าร้อยอะค่ะ นี่เลย เป็นช้อนเจ้าหญิงกับเจ้าชาย สีทองสวยมากๆเลยนะคะ ไม่ก้องแก๊ง เป็นแบบน่าจะเป็นเอ่อสแตนเลสนะคะ อย่างดีเนาะแบบสวยงามมากๆ ตลับสกอตเทปนะคะ เป็น masking tape cutter ก็คือเป็นตลับสำหรับใส่สกอตเทปนั่นเอง ซึ่งมันดีไซน์มาเป็นรูปตลับแปลงร่างเซเลอร์มูนนะคะ แล้วก็ตัวนี้จริงๆแล้วมีหลายลาย แต่ว่าที่ร้าน Sailor Moon Store ทรายเจอแค่ลายเดียวก็เลยหยิบมาได้แค่ลายเดียวนะคะ อันนี้จะเป็นตลับแปลงร่างของเซเลอร์มูนน้อยนั่นเองนะคะ ราคาไม่แพงเหมือนกันประมาณ สามสี่ร้อย บาทไทยนะคะ ก็ประมาณน่าจะประมาณพันเยนอะไรเงี้ยค่ะ อ๋อ นี่ไง ดึงออกมาได้ง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ นะคะ ก็เวลาจะใช้เราก็ดึง แล้วก็เราก็ตัด อ่ะ ตัดสิ ตัด อ้อย ไม่ตัด เดี๋ยวนะคะ อืม เออ จริงๆแล้วรู้สึกเหมือนกับว่าดึงด้วยมือก็ขาดเหมือนกันนะ <laughs> แต่มันช่วยไหมเนี่ย ถาดแม่พิมพ์เซเลอร์มูนนั่นเองนะคะ ตัวนี้แบบ เห็นแล้วก็แบบรู้สึกไอเดียบรรเจิดนะคะ ความ ดี ไอ วาย ในตัวนี้พุ่งพล่านเลย เพราะว่าใจเห็นแล้วตัวนี้มันน่าจะใช้แบบต่อยอดทำอะไรได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะทรายก็แบบ ตื่นเต้นมากๆรีบคว้ามาเลย ตัวนี้เสนอราคานะคะทรายจำราคาตัวเอ่อตัวราคาเงินเยนไม่ได้นะ แต่ว่ามันตกอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย บาทไทยนะคะ ตัวนี้ขนมช็อกโกแลตหรือว่าพิมพ์สำหรับทำน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าทรายเนี่ยรู้สึกว่ามันสามารถเอาไว้หล่ออะไรก็ได้นะ ที่เป็นงานหล่อนะ ซึ่งดูแล้วน่าจะมีประโยชน์ในอนาคตอีกมากมายนะคะ เพราะงั้นนี่คือราคา หกเจ็ดร้อย เนี่ยทรายว่าคุ้มแน่ๆเลย อ่ะ เรามาดูกันว่าตัวถาดแม่พิมพ์มันจะมีรูปร่างเป็นยังไงเนาะ มันเป็นลักษณะวัสดุเป็นซิลิโคนนะคะ ซิลิโคน แล้วก็มีรูปคาถาแปลงร่างเซเลอร์มูนเนาะ แล้วก็มีตัวอย่างให้ดูนะคะว่างานหล่อออกมาจากแม่พิมพ์เป็นเรซินเป็นยังไง นี่ สวยไหม ใช้พวก glitter หรืออะไรที่ทรายมีนะคะ ลองแบบ โปรยลงไปในนี้แล้วก็หล่อตัวเรซินลงไปในหลุม นี่เลย เดี๋ยวรอติดตามกันได้นะว่าทรายจะ ดี ไอ วาย อะไรออกมาจากไอตัวแม่พิมพ์ตัวนี้น่าจะมีประโยชน์ในอนาคตแน่นอนนะคะ รอดูกันเลย ตัวนี้ที่แบบสกรีนเป็น สัญลักษณ์แปลงร่างของเซเลอร์มูนน้อยเหมือนกันนะคะ คือตอนที่ไปซื้อที่ร้านเนี่ยมันในตู้กระจกที่เขาโชว์ไว้นะคะ มีมีอีกประมาณ สามสี่ ลาย แต่ว่าพอทรายถามพนักงานขายเขาก็บอกว่ามันเหลืออันนี้ลายเดียวแล้ว คืออันนี้รู้สึกว่าราคาจะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองมั้ง ไม่แพงเนาะประมาณสามร้อยเยน อืม นี่สวยน่ารักนะคะ
เหลือมันก็จะมีตัวกระชับปองนั่นเองนะคะกระชับปองไซก็หมุนกระชับปองจากหน้าร้าน Sailor Moon Store จะมีตู้กระชับปองตั้งอยู่นะคะซึ่งไซก็เลือกหมุนมาแค่ซีรีส์เดียวเนาะซีรีส์อื่นไซก็ดูแล้วของมันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ไซก็เลยหมุนกระชับปองตัวนี้มานะคะเดี๋ยวไซจะมาแกะให้ดูนะ
มันจะเป็นหัว คาถาแปลงร่างนะคะที่สามารถใส่น้ำไว้ข้างในนะคะ ตรงนี้ตรงที่เป็นแบบ glitter เนี่ย glitter กิ้งกิ้งรูปดาวอันเนี้ย อ่าตัวนี้ก็จะเป็นแบบจุกยางเอาไว้กันน้ำไหลออกนะคะ คือใส่น้ำไว้ข้างในแล้ว ดาวข้างในมันก็จะลอยอยู่ในน้ำสวยงามนะคะอ่าซึ่งมันก็จะมีอ่า ลายดังนี้ ซึ่งกระชับปองที่ทรายกดมานะคะทรายได้ครบทั้งหมดนี่เลยนะคะห้าลาย แต่ว่าลายที่ทรายไม่ได้ก็คือลายพระจันทร์เสี้ยวเซเลอร์มูนซึ่งน่าจะเป็นลาย limited edition ที่หายาก
ตรงนี้มีเงาเงาเหมือนมีกระจกนะคะเอาไว้แบบส่องได้นะคะตัวนี้คือทรายเลือกกดกระชับปองตัวนี้มาเพราะรู้สึกว่าตัวนี้มันน่าจะเอาไปใช้ในการตกแต่งได้อย่างเช่นว่าเราเอาตัวนี้ไปติดบนฝา lipstick อะไรอย่างเงี้ย สมมติว่าอันนี้เป็น lipstick ใช่ไหมคะที่เรามีแล้วเราเอาตัวนี้ไปยิงติดกับฝา lipstick เห็นไหมคะมันก็น่าจะใช้เป็นแบบ ตกแต่งนะคะได้อยู่ก็เลยกดตัวนี้มานะคะสีของลูกกระชับปองเนี่ยมันจะสื่อถึงของที่อยู่ข้างในด้วยนะคะอย่างเช่นตัวเซเลอร์พลูโตเนี่ยตัวนี้มันอยู่ในกระชับปองสีขาวอย่างนี้นะคะสีม่วงเนี่ยที่ใส่ได้มาซ้ำกันนะถ้าให้เดานะก็น่าจะได้ตัวนี้นะคะเป็นน่าจะเป็นคาถาแปลงร่างของเซเลอร์ยูเรนัสนะคะก็จะมีแบบใส่น้ำนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นดาวไม่เคยพลาดนะคะ ใส่ใส่ตรงกลางนี่ก็ใส่น้ำเข้าไปมีดาวอยู่ข้างในนะคะสวยดี ก็สามารถเก็บไว้แบบใช้เป็นพวงกุญแจก็ได้หรือว่าเอาไปติดตกแต่งแท่ง lipstick อะไรเงี้ย
โอเค ปิดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ นอกจากการไปรอบนี้ในร้าน Sailor Moon Store แล้วก็กาชาปองที่ทรายกดมา ก็ตัวนี้เลยนี่ที่เพื่อนๆเห็นเป็น background อยู่ด้านหลังห้าตัวนี้นะคะ ก็ทรายก็เจอที่หน้า gate นะคะ แบบว่า สามสิบ นาทีก่อนขึ้นเครื่องอย่างนี้เลยนะคะ ก็อยู่ในช็อปที่ขายของ souvenir นะคะ ตรงข้าม gate ของนกสกู๊ตนั่นเองนะคะ ก็ได้มาครบเซตเลย มันจะเป็นร้านที่แบบขายของฝากจิปาถะ แล้วก็จะมีมุมหนึ่งที่มันขายเกี่ยวกับ model figure มีวันพีช มีดราก้อนบอล แล้วทรายก็หลอยๆเดินเดินไป แล้วก็ไปเจอเซตห้าสาวตัวนี้แบบเรียงกันอยู่ครบห้าตัวเลยก็ต้องพลาดมานะคะ เพราะว่าตัวนี้ก็คือว่าเสนอราคาอยู่ที่ อ่า นี่ป้ายราคายังติดอยู่เลย นี่ ตัวละ สองพัน เยนนะคะ ก็คือตก เอ่อ หกร้อย บาทไทยนะคะ อ่า ซื้อมา ห้า ตัวนี้ก็คือรวมแล้ว หนึ่งหมื่น เยนนั่นเองนะคะ ก็รู้สึกว่าแบบดีใจมากๆจนน้ำตาจะไหลเลย โอเคค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ชอบการ unbag unboxing review สินค้าเซเลอร์มูนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel Side thirty Degree มาทำอะไรอย่างนี้ต่อๆไปด้วยนะคะ ก็ถ้าใครกำลังจะไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่น ก็สามารถดูคลิปทรายได้นะคะ ว่าถ้าคุณจะหาสินค้าเซเลอร์มูนนั้น คุณจะเจออะไรบ้างนะคะ ก็อ่าอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย